แม่น้ำแม่กลองนะคะ สมัยก่อนนะคะที่พี่จุกอะค่ะ ท่านลอยน้ำมาเนี่ยจะมาติดอยู่ที่หน้าวัดที่นี่นะคะ วัดสวนหลวงแล้วท่านก็มีการอัญเชิญพี่จุกเนี่ยว่าวัดสวนหลวง พี่จุกนะคะ ท่านคือกุมารเทพช่วยสร้างวัดที่โด่งดังมากในเรื่องค้าขายโชคลาภการงานนะคะ และการถวายของสมัยก่อนอดีตเขาถวายด้วยทองหยิบทองหยอดขนมไส้นะคะ ปัจจุบันวันนี้ก็ถวายตาม ผู้คนที่อยากจะถวายท่านก็ได้น้ำเขียวน้ำแดงแมคโดนัลล์หรือว่าอาหารต่างๆนะคะ วัดสวนหลวงเนี่ยสร้างแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาไปดูเจดีย์เก่าซึ่งบ่งบอกแห่งการสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาไปเลยค่ะ เจดีย์ข้างหลังพิมพ์นะคะ เป็นเจดีย์สมัยตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะ วัดสงที่อยู่กับคู่วัดสวนหลวงมาค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ก็จะพาไปไหว้วิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์กับหลวงกับพี่จุกศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปกันเลยค่ะไป จุดธูปไหว้พระขอพรค่ะ ขอพรตามพิมพ์เลยนะคะ พิมพ์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้จะมาไหว้พี่จุกกับน้องจันทิมาองค์จำลองนะคะ การไหว้พี่จุกกับน้องจันทิมาเนี่ยต้องจุดธูปเก้าดอกนะคะ แล้วก็ของถวายเนี่ยก็แล้วแต่เราจะถวายเราจะถวายอะไรกับพี่จุกน้องจันทิมา เดี๋ยวไหว้พี่จุกกับน้องจันทิมากันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปไหว้พี่จุกองค์จริงเลยนะคะ ที่ทำจากไม้นะคะอายุกว่าสองร้อยปีพร้อมกับน้องจันทิมาเดี๋ยวตามพิมพ์เลยค่ะตามมาเลยค่ะ พี่จุกนะคะองค์จริงจะอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสนะคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ไม่น่าพี่พี่ไม่ใช่ส่งถุงปวดหลัง
เห็นไหมคะนั่นค่ะพี่จุกทำจากไม้และเห็นน้องจันทิมาไหมคะ ไม่เห็น
ลอยน้ำมาค่ะเป็นไม้
เข้าดูด้านในเลยค่ะ
เอาจริงเหรอ
จริงครับ
เอา
ของจริงนะชอบเบียร์เร็วครับ
เออ เอาพี่อานี่บอก
อะไรก็ได้แล้วแต่เรา
พี่อานี่ไปบอกน้ำแดงยี่สิบลัง
พี่จุกค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับ ได้เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน เอาไว้ก่อนครับ ไม่เวลาเคลื่อนย้ายก็คือ เดี๋ยวผมเคลื่อน ได้เดี๋ยวผมไว้นี่ก่อนครับ ได้ผมทำได้ครับ
พี่จุกนะคะองค์จริงน้องจันทิมาค่ะดูด้านใกล้มาดูมาดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะกุมารเทพ ช่วยสร้างวัดตำนานที่โด่งดังนะคะ เป็นไงบ้างคะ อี พี นี้ก็ได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดสวนหลวงพี่จุกกับน้องจันทิมานะคะกุมารกุมารเทพช่วยสร้างวัด อี พี นี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามยังไงขอให้เฮงๆนะคะบ๊ายบาย